กับสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนจ้า มื้อนี้เนาะจ้าสาวแหล่สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเกี่ยวกับกฎหมายในนอร์เวย์เนาะจ้าเกี่ยวกับเด็กเนาะ ว่า เด็ก อายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี อายุตั้งแต่ฮอดสิบแปด ปี สามารถเฮ็ดงานได้บ่แล้วก็เอ่อ เอฟ ซี ถามว่าน้องเนยไปไสคือหายหน้าหายตาบ่ค่อยเห็นมื้อนี้นะจ้าสาวแหล่สิมาเว้าสู่ฟังแบบ บ่โดนเนาะจ้ะ ที่บ่เห็นน้องเนยนั่นก็คือว่าน้องเนยเขาไปทำงานพิเศษจ้ะ หลายคนหลายท่านอาจจะงงสงสัยว่าเอ้า น้องเนยยังเด็กน้อยอยู่ท่านได้ฮอดสิบแปดปีสามารถเฮ็ดงานได้บ่ บ่ผิดกฎหมายบ่และอีกอย่างหนึ่งเอ่อบ่ขึ้นเอ่อเกี่ยวกับว่าใช้แรงงานเด็กบ่ สาวแหล่อยาก จะมาอธิบายนะจ๊ะว่ากฎหมายในนอร์เวย์เกี่ยวกับเด็กนั่นก็คือว่าคัน เอ่อเด็ก ยังไม่ถึงสิบแปดปีคันเขาสิไปเฮ็ดงานนั่น ต้องให้แม่เซ็นรับรองก่อนเนาะว่าอนุญาตให้ลูกไปเฮ็ดบ่แล้ว คันขึ้น ungdomsskole นั่นก็คือว่ามัธยมนะจ๊ะสามารถเฮ็ดงานได้จ้ะสามารถทำงานได้เนาะแต่ก่อนที่จะเฮ็ดนั่นก็คือว่าหนึ่งให้แม่เซ็น อนุญาต สองต้องส่งเอกสารไป skattekontor นั่นก็คือว่าหม้องเสียภาษี สามก็คือว่าต้องอ่าให้เด็กเฮ็ด บ่เกิน สามสี่ชั่วโมงต่อมื้อหนึ่งก็ว่ากันไปเนาะแต่สำหรับน้องเนยนี่ อ่า ได้ส่งเอกสารไปแล้วเนาะเพราะว่าหม้องที่ น้องเนยไปเฮ็ดงานนี่ เขาได้ส่งเอกสารไปให้ skattekontor นั่นก็คือว่า กรมแรงงานเด็กกรมแรงงานหรือว่าอ่าหม้องเสียภาษีให้ตรวจเช็คแล้วว่า อายุประมาณส่ำน้องเนยนี่อยู่ ungdomsskole นี่มัธยมสามารถเฮ็ดได้จักชั่วโมงแล้วก็ชั่วโมงละเท่าใดเนาะ คือว่าเขาจะให้เฮ็ดศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ มื้อละ สี่ห้าชั่วโมงเนาะจ้ะ บัดทีนี้หม้องเฮ็ดงานนี่ก็เลยให้น้องเนยไปเฮ็ด วันศุกร์วันเสาร์หลังเลิกเรียน แต่ วันอาทิตย์นั่นคันนางอยากไปเฮ็ดนางก็สามารถไปได้แต่นางก็ไปจ้าพี่น้องแล้วก็เอ่อหม้องเสียภาษีน่ะหม้องกรมแรงงานนั่นก็ให้เฮ็ด ชั่วโมงละ แปดสิบสองโครนคันตีเป็นเงินบ้านเฮาก็ เกือบสามร้อยเนาะจ้ะเกือบสามร้อยบาทต่อหนึ่งชั่วโมงเนาะ นางเดี๋ยวนี้นางบ่ค่อยอยู่บ้านดอกจ้ะ นางไปเฮ็ดนางไปเฮ็ดงาน และอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปเฮ็ดเนาะ จะมีเอกสาร อ่าเอกเดี๋ยวสาวแหล่สิเอามาให้เบิ่งเด้อจ้ะ แต่ว่าสาวแหล่สิบ่อ่าบอกเด้อจ้ะว่านางไปเฮ็ดอยู่ไสเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบบริษัทเนาะพี่น้อง นี่จะเป็นใบเอกสารนะจ๊ะเกี่ยวกับน้องเนยเนาะ เกี่ยวกับน้องเนยเป็นเอกสารรับรองอ่า ของที่ทำงานแล้วก็หมองเสียภาษีแล้วก็หมองกรมแรงงานเนาะจ้ะมันจะมีอยู่สองใบเนาะพี่น้องแต่สาวแหล่สิบ่เอาขึ้นให้โซ่เด้อจ้ะ แล้วหลายหลายท่านอาจจะงงสงสัยว่าเอ้า ไปเฮ็ดได้จังใดคือจังหูจักหม้องเฮ็ดคือว่า หมู่ของน้องเนยเขามาแนะนำน้องเนยเนาะเพราะว่านางก็อยาก หาเงินใช้เองนางก็ได้เว้าสู่หมู่ฟังหมู่ก็เลยหูจักกับบริษัทนี้ หมู่ของนางก็เลยแนะนำนางแล้วก็หมู่ของนางก็ไปเฮ็ดคือกันจ้ะแต่เขาสิเฮ็ดแค่วันเสาร์กับวันอ่าศุกร์เนาะสองมื้อแต่นางเนยนี่ ไปสามมื้อจ้ะไปวันอาทิตย์นำ ส่วนมาก วันอาทิตย์นะเขาสิอ่าตามใจเด็กว่าเด็กอยากไปเฮ็ดหรือบ่ไปเฮ็ดแต่ก็สิให้เฮ็ดแค่ สี่ชั่วโมงหรือสามชั่วโมงเพราะว่าอ่า วันจันทร์ เด็กก็ต้องไปโรงเรียนเนาะ เขาก็เลยว่า วันอาทิตย์เนี่ยให้เฮ็ดแค่สามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงแล้วแต่เด็กน้อยเนาะจ้ะแต่บ่เลิกเดึกจ้ะเลิกประมาณหนึ่งทุ่มเนาะ เริ่มงานตั้งแต่บ่ายสามเลิกหนึ่งทุ่ม พี่น้อง นางในงานเฮ็ดก่อนแต่แม่แล้วแล้วก็เป็นพนักงานประจำนะจ้ะคันสิเอิ้นคือว่าอ่างานอ่าพาร์ทไทม์ของเด็กมัธยมกฎหมายอยู่นี่เขาบ่ อ่า กีดกันเด็กน้อยนะจ๊ะเขาสิให้ความสนใจเด็กน้อยคันเด็กคนใดอยากเฮ็ดการเฮ็ดงานเขาก็สิสนับสนุนแต่บ่ให้เฮ็ด เกิน เอ่อ เกินชั่วโมงนะจ๊ะบ่ให้เฮ็ดหลายเนาะ เขาอยาก หัดให้เด็กน้อยหาเงินเองเนาะจ๊ะพี่น้อง ให้ฝึกฝึกเด็กให้ช่วยเหลือตัวเอง นางได้เฮ็ดงานประจำแล้วพี่น้อง <laughs> แม่แม่เรียนถ้าได้จบอยู่อีกอย่างหนึ่งเอ่อเขาได้ให้นางไป ฝึกก่อนนะจ๊ะไป ฝึกทดสอบเบิ่งก่อนเนาะสองมื้อ ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านเพราะว่ามันต้องได้ใส่ภาษาโนสนำ แล้วเผอิญว่านางก็ ขยันเฮ็ดจ้ะคนเอ่อบริษัทนี่เขาก็เลย อยากได้นางเฮ็ดงานเนาะนางสิเฮ็ดแบบ บ่ฮิบ่ตีอะไรแล้วก็เว้าภาษาโนดเก่งนำ ขนาดวันอาทิตย์เขาให้หยุดนางก็ยังบ่หยุดพี่น้อง นางก็ยังไปเพิ่นก็เลยยื่นเอกสารไปหม้องอ่ากรมแรงงานแล้วก็หม้องเสียภาษีเนาะ แล้วก็ได้ปริ้นเอกสารออกมาให้แม่เซ็นรับรอง แต่ชื่อน่ะของนางสิบ่แม่นอ่าชื่อเก่าชื่ออิสราพรล้อมวงนะจ๊ะแต่จะเปลี่ยนเป็นเอลิซาล้อมเอ่ออุปชัยเนาะนามสกุลอุปชัยนามสกุลแม่ แต่ว่าที่เอ่อ ที่เปลี่ยนชื่อน่ะก็คือว่าอนาคตข้างหน้านางต้องได้ใช้ชื่อเอลิซาเป็นชื่อของเอ่อ ภาษาอังกฤษภาษา norsk เนาะจ้ะเวลาไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน เอ่อเพื่อนร่วมงานหรือว่าเอ่อหัวหน้างาน เขาก็สิได้เอิ้นถูกแล้วก็มันมีประโยชน์นำจ้ะ ชื่อเอลิซาเป็นชื่อของอ่า ในประเทศนอร์เวย์เนาะในยุโรปแต่ชื่อไทยแล้วก็ยังชื่อคือเก่าอยู่จ้ะพี่น้องยังชื่ออิสราพรหรือว่าชื่ออ่าน้องเนยอยู่ เพียงแต่ว่าเขาอยากให้เปลี่ยนเป็นเอลิซาเขาสิได้เอิ้นง่ายๆเนาะ ดีใจ <laughs> สาวแหล่ก็ถามลูกอยู่จ้ะเวลานางกลับมาสิก็ถามอยู่ว่าเมื่อยบ่เป็นจั่งใดนางก็บอกว่าบ่เมื่อยเพราะว่าเขาสิบ่ใช้แรงงานเด็กหลายเนาะจ้ะคือว่าเขาสิให้ เด็กน้อยทยอยเฮ็ดไป คันอยากหยุดยามใดก็หยุดได้ มื้อใดบ่อยากไปก็ก็ได้ <laughs> แล้วเงินก็สิบ่แม่นว่าออกทุกอ่า อาทิตย์หรือว่าทุกมื้อเด้อจ้ะคือว่า ทุกทุกเดือนเนาะเพราะว่าเฮ็ดแบบถูกต้องตามกฎหมายนั่นก็คือว่าเวลาเงินเดือนนางออกเขาก็สิโอนเข้าบัญชีนางเลยแต่บัญชีของนางน่ะก็ มีแม่เป็นอ่าผู้พ่วงโยงนำ คันแม่บ่อนุญาตให้นางเอาเงินออกนางก็เอาออกบ่ได้ นางก็เลยบอกว่า คันเงินออกนะคันได้หลาย นางก็สิแบ่งให้แม่ว่าซั่นนางก็สิแบ่งส่วนหนึ่งของเจ้าของ เฮาก็คิดไปง่ายๆว่าสมมุติว่ามื้อหนึ่งนางไปเฮ็ด สี่หรือห้าชั่วโมงจั่งซี้ นางก็ได้แล้ว นางก็ได้แล้วมื้อละเป็นพันพันกว่าเนาะพี่น้องต่อมื้อหนึ่งเนาะ แต่ว่าสาวแหล่ก็สิบ่เอาเงินนำลูกดอกจ้ะคือว่าให้นางเก็บเองเนาะนางหาได้ก็ให้นางเก็บเองคันนางยังสิให้แม่อีกอยู่ แม่ก็สิเอาแต่ว่าก็สิบ่ใช้ก็สิเก็บไว้ให้นางเด้อจ้ะ เนี่ยสาเหตุเอ่อบ่ค่อยเห็น น้องเนยนะจ๊ะก่อนจบคลิปนี้สาวแล้วก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย